แกหากินตั้งแต่ป.6 แล้ว ต้องเชื่อแกว่าทำเลไหนควรกองไม่ควรกอง ตั้งแต่แกกองมาไม่เข้าเลยครับ <laughs> ไม่เข้าเลย เริ่มกันแล้วนะครับ วันนี้ วันเสาร์ที่ 15นะครับ เสาร์ที่ 15 กุมภา บ่ได้สนใจวาเลนไทน์นำเขาดอก เอาแต่หนูครับพวกผม หากินตามฤดูกาล นี่เดี๋ยวเขาจะสางไป ประมาณ ไกลอยู่ เอาอ้อมบ่อก่อน ว่าแถวบ่อหนูล้ม ครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลย แบงค์ส่งเสียงหน่อย ช่างแบงค์ครับ มาสามคนกันตลอดครับ ไม่มีใครครบ เดี๋ยวพี่ยม สางต่อครับ ไปกันต่อเลย มา พี่จะลัดไปข้างหน้า หอบ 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 บ่รู้จักกี่หอบเฮ็ดหยัง วางไว้ก่อน หอบที่แปลว่าเหนื่อยครับ <laughs> รู้จักบ่อีสานนะ โอ้ ทางโล่งอยู่ เหมือนมีรอยคนทำ ทำต่อครับ ทีแรกว่าจะไปหาน้ำกิน พี่ยมบอกอีกนิดเดียว สู้ๆ ครับ โอ้โห นี่พี่น้อง ถ้าเห็นทางพวกผมสางไว้อย่าเข้ามาเป็นเด็ดขาดครับ หลงครับ เขาวงกตชัดๆ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ม้วนซ้ายม้วนขวาครับ หลงแน่นอน นี่ ไปทางไหนเนาะ เราจะเอาปลานี่อีก นี่ หนูมันล้ม ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ผมรักหางงัวได้ไหมครับ มื้อแลงยังไม่มีอาหารเลย
โอ้ ได้ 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 ได้
โอ้ ได้ครับ เดี๋ยวหากินนำกัน มื้อเหล้าขาว <laughs> มดแดงหน้านี่มีไข่บ่
นี่เดี๋ยว
โอ้ หน้านี่ หน้าไข่มดแดง เอาซะว่า นี่ตอนแลงอาหารเย็นเรา อาหารเย็นเอาไข่มดแดงไหมครับพี่น้อง ยังบ่ได้แนวกินแลงเลยเด้อ หมกหัวปลีครับ หมกใส่ไฟซื่อแล้วก็จิ้มพริกผง รู้จักพริกผงปะ โอ้ หนึ่งลัง บ่ทันมีขายดอกครับนี่ บ่รู้ผมจะลักหางัวผู้ใดละมื้อนะ
นี่บ่ทันสางเบิ่งเลยติ ย่างผ่านมาเลยสิ
ไหน ผมมีรอยคนถางไว้เหรอ ผมจะไปต่อเพิ่น
โอ้ พ่อบอกฮอย พ่อบอกบิน
ครับ สองรอย แต่ว่ารอยไม่ต่อกัน
เออ พ่อบอกบิน
ผมเลยจะเอาต่อกัน
แบงค์ พักก่อน
วันนั้นไปสั่นตอกอยู่นู่นฟัก วิ่งเข้ามายิงปุ๊ ปุ๊ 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 ใส่ลูกอีกไหม เพราะว่ามันมาอีกสองเนี่ย ไอ้นี่ก็ดิ้นปุ๊บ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 ปึ๊ดไปเลยเหรอ โอ้ย
<laughs> เลยบ่ได้กินครับ
ไม่ได้อดเด็กเลย
แต่ยังว่าจะได้กิน
เอ๊ะ จุ่มยิงอยู่กับหัวนี่โป้ตีนนี่นะ ผมก็ไม่รู้ ผมว่ามันเข้าคักเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวมาถึงหัวโป้ตีนเนี่ยของเสียบจีดีอยู่
กล้องมันหลอกหน้าผมผู้เดียว
ไปหากินน้ำไป แล้วค่อยกลับมาผสมเข้าแล้วเดินกองมา
ว่าแต่ขอน้ำคนเลี้ยงงัวกินนี่แหล้ว
นี่ดี มีหน่อยหนึ่ง
กินให้เบิดเนี่ยเฮา
เอากินด้วย มีอยู่เด้
มานี่กว่าจะเย็น
ไป บ่เย็นแล้ว แดดฮ้อนไปเนี่ย
บ่เย็นแล้วนี่
ไป
นี่เราก็ทางเดินเราก็จะเก็บประมาณนี้ครับ ให้มันเงียบๆหน่อย หนูจะได้ไม่ตกใจครับ พวกน้าพานๆเขาก็น่าจะรู้กันครับ สู้ๆครับ ทาเคชิ มาครับ โอ้ย มื้อนี้แดดแฮง พักกินน้ำเย็นๆก่อน อ้าย หัวใจเต้นตึบๆเลย
ข้ามไปนู่นดีไหมวะ
เหมือนสิเป็นลม
เอาข้ามไปนู่นดีไหมวะ
ข้ามยากไหม
ไม่ยาก ตักมาเลย เฮ้ย
งัวลักกินน้ำเขา งัวลักกิน
ว่าไป
เดี๋ยวขี้หญ้ามันเข้าแล้ว ไปกันต่อครับ เราเดอะแบก แบกน้ำไปให้เขากิน แดดฮ้อนหลาย มื้อนี้สิเป็นลม โอ้ย มาแต่เที่ยงครับ บ่รู้จะได้ส่ำใดเนาะ แล้วก็บ่รู้จะเข้าบ่เข้า แต่ว่าฮอยหนูหลาย ไปต่อครับ นี่ทางก็จะประมาณนี้ เป็นหญ้าแห้ง ทางยาก โอ้ย ฮ้อนแฮง ไปครับ สู้ต่อ เท่าที่เบิ่งร่องรอย มันก็มีฮอยหลายครับ ฮอยหนู หนูหลายอยู่ มั่นใจอยู่ว่ามีหนูแท้ แต่ว่าจะเข้าบ่เข้า โอ้ กับ ใครลืมกับเนี่ย เอาข้าวมากินได้เลย แบงค์ เอากับมา ได้อีกแล้วหนึ่ง ผู้ใดมาใส่กับแล้วบ่เอาไปเนาะ
มันเหยื่อไม่มี
เหยื่อมดแต่ไม่ดีด อ๋อ โอเค
โอ้ย ยังอ่อน
เป็นเขาวงกตแล้วตอนนี้ มั่วกันเลย แต่ตอนกลางวันผมก็จะลงแล้ว ตอนนี้เงียบสงบนิ่งครับ พรานใหญ่เราคุยธุรกิจอยู่ แกมีธุรกิจรถรับจ้างนะครับ หกล้อ
รถ สมมติรถผมไป ผมก็มีงาน
หกล้อใหญ่ หกล้อ 7 เมตร 7 เมตร 7 เมตรกว่าหรือเปล่าครับ
โอ้ นี่นะ 4,000 ก็พอครับคุณโอ เป็น
สุริยารถรับจ้างนะครับ ฝากด้วย คืออาชีพหลักของแก นี่ว่างไม่มีงานก็เลยนำพวกผม นำทีมงานมาหาหนูครับ อย่าลืมนะครับ สุริยารถรับจ้าง พรานใหญ่ของเรา พอสางแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ก็กลางคืนก็เดินย่องๆ เอา แต่ว่าหนูปีนี้บ่ค่อยเข้ากองข้าวครับ ทางบ้านผม ทางด้านคุณทศ ทางพี่น้องเป็นไดแน่ หนูเข้ากองดีบ่ครับ นี่ คิดว่าหนูจะอยู่ตรงนี้ละหลาย ในน้ำนั้นเป็นปลาด้วยครับ เอาบ่ได้ของเขา ไป เดี๋ยวหาทางไปต่อ ทางมันยังน้อยอยู่
เดี๋ยวตัดให้
เอา ถ้าเจ้าตัดให้ผมก็ต้องเอาแหละ อยู่ซื่อบ่ได้ดอก อันนี้เจ้าว่าหนูใหญ่หรือหนูน้อยนี่ ทุกคน
ออก
หนูน้อย ใหญ่ หนูน้อย หนูใหญ่ครับ เพราะว่าพี่ยมเขาพรานรุ่นพี่
ตรงที่เองดูใช่ไหม
ไหน
กองเลย
เพราะว่าตรงนี้ยังไม่มีคนบุกเข้ามา โอ้โห นี่ให้พี่เขากองไปครับ เดี๋ยวผมจะเอากลับมาวาง
โอ้ย
โขย โขยหนู ไหนรูมัน
โขย
โขยหนู
ไป
ไปตัว
เชือกเอานี่เลย
ครับได้ครับ นี่รอย
ไอ้แบงค์เอาแต่ทางบน เอาแต่ใต้
เปียกๆเลยครับเนี่ยเปียกๆเลยนะนี่
ตอนก่อนทางบนลงมาก็ไม่เอาแต่นี่เลย
นี่
มีดมาก่อนไงทำก่อน
ว้ายเปียกเลย คืนนี้ใช่ไหม
นี่อันนี้
เนี่ยพี่โยม น่าจะคืนนี้เนาะ
นี่มาดูนี่
ไหน โอ้โห นี่เปียกๆแบบ ครับหนูน่ะมี แต่ว่ามันจะเข้ากองข้าวไหมแค่นั้นแหละ เพราะว่าปีนี้ตั้งแต่พวกผม กองข้าวอ่อยหนูมายัง ไม่ค่อยมันยังไม่ค่อยเข้าเนาะปีนี้เนาะ แปลกครับของ พี่ๆพานๆทั้งหลาย หนูเข้ากองข้าวกันไหมครับปีนี้ ของผมไม่ค่อยเข้าครับ ที่ได้หิ้วๆมาก็กลับกระแสสั่นตอก ไหนพี่ยมตัดไม้ให้ผมตรงไหน
อะไรยังไม่ได้ตัดเลย
คืออุปกรณ์ผมพังครับจอบผมหลุด มันหลุดกับ คนที่ขี้เกียจพอดี ก็ได้หิ้วน้ำครับ
รักจริง ไปเจอทางเรื่องเลย
โอ้รอยหนูเยอะมากรอยเปียกๆขี้เปียกๆเลย เนี่ยเต็มเลยแต่ว่า ก็รอลุ้นกันครับมีทั้งหนูเล็กหนูใหญ่แหละ รอลุ้นกันเนาะวันนี้เราสว่างที่นี่แหละ ด่างขุนทดเหมือนเดิมครับ หมายด่างขุนทด ไปต่อครับ ปลูกอ้อยได้มะขามครับ โอ้ย ลูกมะขามเต็มเลย
ความหวาน
มันมะขามมัน เนี่ยมันแน่นอน โอเคเขาใส่ถุงมือครับเขาปลอดภัย
แตกหมด
เพราะว่า <laughs> ถุงมือแตกแทนของผมนี่ไม่ใส่ถุงมือ มือแตก ไปได้เวลาแล้วครับ เอาข้าวมาวาง จะได้ไม่ค่ำครับได้ใส่กลับต่อ ไปกันครับ ไปแล้ว อันนี้คือพานพี่ใหญ่สุดในกลุ่มผมนะครับ แกหากินตั้งแต่ป.6 แล้ว ต้องเชื่อแกว่าทำเลไหนควรกองไม่ควรกอง ตั้งแต่แกกองมาไม่เข้าเลยครับ <laughs> ไม่เข้าเลยปีนี้ไม่เข้าไม่รู้เป็นอะไร
เอาเลยกูก็รอฟังอยู่ คนดูบอกฟังด้วยกูรอฟังอยู่
แถวสามแถวสาม ไป ผ่านยมนำทีม ช่างแบงค์ตาม
คือฝั่งนี้
ไออีกแล้วครับ <laughs> ผมบ่ได้ย่านเรื่องแม่นบ่แม่นเด้ผมใช้ปืนผาเนาะผมย่านลูกมันถึง หนูช้า แล้วหนูมันไปก่อนนะครับ นาน่าเคยเป็นบ่ แบบ ยิงตรงเป้าที่เขาเล็งเป๊ะเลยแต่บ่ทันหนู บ่อยครับผมเป็นบ่อยเพราะว่าผมใช้ปืนผา วางเลย ไกลไหม พอ
ไม่รู้มันยังจะมีไหมเดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งเนี่ยมันยังจะอยู่ไหมเนี่ย
ไกลอยู่นะครับสำหรับผม
ได้เยอะ
พี่ยงแกบอกผม เดินตามหลังให้ดูใบอ้อยผมก็ดูมาตลอดก็โดนบ่นตลอดเลยครับ เพราะผมดูเฉยๆเนาะ นี่ ทีนี้เอาออกให้แล้วเด้อ ไม่ดูเฉยๆแล้ว อย่าลืมนะครับจ้างงานสุริยารถรับจ้างแกว่างงานมากเลยครับ แกไม่ค่อยมีงาน <laughs> ราคาเป็นกันเองมากครับ แถวโคราช รู้จักแกดีใช้บริการแกบ่อย ติดต่อทางเพจได้ครับเดี๋ยวผมจะปักเพจไว้ให้ ลอยครับขี้เปียกๆเลย ค่ำแล้ว ยังไม่ได้ใส่กลับเลยอีกเยอะครับที่ยังไม่ได้กอง พานโยมเขากองคนเดียวครับผม เป็นตากล้องอย่างเดียว ไม่เป็นตาสแต็ก เดินหน่อยเดียวก็นอนแล้วครับกลางคืน บุกเข้าไป นั่นแหละ โอ้โห มันไอโยมมันมีน้ำอยู่เลย
กันนั่นดิ
มันขี่ตอนไหนเนี่ย
เข้าเลยเหรอพี่ว่า
โอ้เปียกติดมือเลยครับเอะขี้เอะ บอลใหญ่มากแล้วเปียกด้วย ภาวนาให้หนูกลุ่มนี้ ชวนเพื่อนๆมานั่งกองข้าวนะครับกลางคืนเดี๋ยวเราเปิดดิสโก้เทคให้
meeting
meeting หนูเข้ากองข้าวนะครับน่าจะ ไม่มีใครมากอง น่าจะหิวอยู่
จุดเอาไปอ้อยตรงนี้เลย
ได้ครับได้
ว่าด้านในนี่
นะครับ พี่ใหญ่เราจุกท้องแล้วเหนื่อยหลาย มันแดดมันร้อนด้วยครับ
แรง
โอ้พานเล็กของเรานี่ก็ไม่ใช่เล่นๆเด้อนี่ นี่
นั่นแหละ
โอ้โห
เอองามเลย
ลองชี้ดู นั่นแหละ
ว้าว
ออกมาเลย เฮ้ยไม่เห็น
ไม่ได้ภาพเลย
เออเห็น ชัดแจ๋ว
ชัดเลยนะ
ชัดแจ๋วเลย
โอ้ แผ่ว อันนี้คือการแพ้วของเรานะครับ เราจะแพ้วแบบนี้ครับ
ปูนี่แหละพี่
ให้รู้ว่ากองข้าวอยู่ตรงไหน
มันได้ข้างในครับ
ก็เดี๋ยวเอามาเลย
โอ้ได้เวลาพระอาทิตย์ตกดินครับ เดี๋ยวพวกผมก็จะเตรียมทำกับข้าว
ที่เปียกเปียก
หาฟืนไว้ก่อนเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวไม่มี ก็จะนอนตรงนี้ครับข้างกอไผ่เนี่ย
นั่นแหละแล้วผมโอนแม่เหี่ยวแล้วก็ให้มันเอาไปเอาตังค์ให้แม่ไปเอาไปซื้อก็ได้
นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปหาทำกับข้าวก่อน
ออกมาได้เร็ว
เอาสักค่ำเลยครับ วันนี้ โอ้ยอาหาร มืดแล้ว ฟ้ามืดแล้วน้ำบ่ทันได้อาบ เดี๋ยวจะเตรียมตัวอาบน้ำกันครับ ใส่กลับน้ำให้น้องใส่กลับ จนฟ้ามืดเลยคุณใส่กลับก็ได้ มาแล้ว
ว่ายุงจะไหลพอมั้ง
ยุงลายซุมใบนี่เหรอฮะ โอ้ แล้วน้ำขุ่นด้วยเนี่ย
เฮ้ยกระโดดได้
ลึกบ่
มันเดี๋ยวพี่ตำรวจต่อก่อน
เอ้าลึกกว่านั้นมีต่ออยู่แต่
โอ้ยมีเหรอ
ฮะ
มี
โอ้โห
ไม่ใช่ตัวหรอกเศษไหม
ก็ไม่ต้องโดดเหรอลงไว้เฉย
โอ้เศษไหมใหญ่อยู่
เพราะว่ามีคนเผาอ้อยนะครับ
บอกตำรวจแจ้งตำรวจ ราคานิดนึง คือเอาไฟมาส่องให้เดี๋ยวมันเป็นไงถึงไม่รู้
เดี๋ยวไปผมอยู่แถวนี้
ไฟของเขาเราที่ห้อยอยู่นู่น
ไปแบ่ง
โอมกับขาว
ตัวเลยล่ะ
ที่เค็มบ่
นิดหน่อยก็ไหน
อือหือ
โอ้ทำไมมันตะโกนด่าเหรอพี่มันไม่ได้ยิน
อันนี้ได้ยินไงดูมัน
ก็นั่นดิ
กล่องทัก
เชฟยมครับ เชฟหม้อห้าง
หมอฮะ
วันนี้ใช้หม้อแทนกระทะ
เอาปลากระป๋องมาเทเลย
ผมใส่ปลากระป๋องที่หลังมันนั่น
เนี่ย เอามาเทเลยจืดให้มัน
โอเค
ร้อนๆเข้ากันก็นี่เลย
ใช่เผื่อมันจะซึมเข้าไปในเส้น อยู่สาย
นั่นแหละเดินถือมากิน
เทกาแฟใส่น้ำแต่
คือกาแฟพี่เลี้ยงพี่เอามากินเอามา
เอาเบิดเลยเนาะ
เออไม่หมดดอกเอาไว้
ไม่เห็นเหรอ
มันกินไม่หมดดอกเชื่อเลยเนาะ
โอ้มันนั่งกับสองห้องที่ละ
เฮ้ยเฮ้ยมันที่ความ นี่วะ
ยกออกได้เลยยกมันฮ้อนแล้ว
ชิบหายแล้วทีนี้
โอ้โห
ตาย ซื้อมาจากกระป๋องนะ
มีให้แก้มือ
เอาลูกดอกเลยเธอกระแทกอะหัวครีมเขาก็มีบ้างไง
อืม
ว้าว
ก็ก่อน นี่ที่ผมก่อน โอ้ยไฟมันไม่เห็นมาถึงสักทีแบบ
ขอโทษครับ
อ้อมไปอ้อมมา ผิดมันร้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตึงกินเหล้ากัน
อ๋อหนีไฟ
สุกแล้วบ่
โอ้มาม่า
มาเว้ย เห็นไฟมันก็ซุกแล้ว
มาม่าเห็นไฟกระสุกล้อแล้ว
ตู้อยู่ในกองไฟ
ข้าวไว้ทีหลังเด้อ
โอ้นู่นถึงรถไถ อันนี้อร่อยดี
ไอ้ เขาท้ายปะ เฮ็ดได้
มันขายได้ของมันดิ
ก้อนนี้สวยอะขายอยู่ผมบ่ทันคนนะ
เนี่ย
อีสวยเฮ็ดก้อนเขาดิ
มันไม่ทันแล้วมันมีน้อย
เรา เราน่ะซ้อมมาขอเบิ่งวิธีเฮ็ดแล้วก็ไปเฮ็ดแล้ว
อ๋อน้าซองทำนี่แหละใช่ไหม
อืม
คือ
มันมีน้อยมันไม่ทันหรอก
เรื่องไป
มันเดี๋ยวมันกินหลิ่นยังแซ่บอ่ะเนาะ
เขาเรียกอะไรนะพ็อกเคอรี่อะไรนี่ใช่ไหม เขาเรียกอะไร
ไม่ใช่บรอกโคลีแบบนึง อันนี้เขาเรียกอะไรวะ
จีซอน โคตรมั่ว
ไอ้ เอ้ยเขาเรียกพังอะไรวะ ช่างมันเถอะ
เนี่ยดูดีไหมล่ะ
ยัง
โอ้คิดถึงเห็นเห็ดจังซี่เราตอนเบี้ยบานเห็ดพริกเห็ดไปกินมา เทียบหลาย เทียบอีหลี
มันก็ได้อยู่กินเนี่ย
ก็เฮาหาน้ำกัน
อ๋อเออ
ขี่มอไซค์ต้อยๆต้อยๆหาเห็ดนะ
ที่ว่าพี่
จองมีจองไว้ด้วย
ที่ว่าพี่เอา หอมเอากระเทียมไปย่างอะนะ
กินข้าวกันครับเดี๋ยวเราสักพักเราจะได้ออกไป ล่าตะเวน กินข้าวก่อนเล่าไว้ทีหลังณเวลานี้ตี 3แล้วนะครับ เราคิดว่า กะว่าจะเอาจนเช้า แต่เริ่มง่วงแล้ว ให้พานยมเข้าไปผู้เดียวตอนนี้ มีแต่โตบักไงครับพี่น้อง เข้าบ่หนูเข้าบ่ เข้า เช้าแล้วครับ สวัสดีเช้าที่สดใส มายามกลับกันต่อครับ ใส่ไว้หาหลังเมื่อคืนนี่เอาไปละตัวหนึ่ง หนูน้อยครับหมานอยู่ หนู กำลังงาม